วันนี้เราจะมา นอนค้างคืนที่ริมทะเลกันนะคะทุกคน
ทะเลหาดขนอม
ทะเล
นครศรีธรรมราช
ทะเล นครศรีธรรมราช ทะเลใต้ อภิบาล
จะ ใจ เออเอ้ยครับผม ผมมาเที่ยวทะเล ทะเล อ่าวขนอม พาคุณยุ้ยมาเที่ยวทะเลครับ มาดาม
มากสวยมาก
<laughs> ห้องพักเขาอยู่ข้างหลังครับ ห้องพักอยู่ข้างหลัง พักอยู่ข้างหลังครับ
เออเข้าไปทีเดียวพร้อมกัน
บรรยากาศ
แล้วก็ไปไม่เข้าไปทีเดียวพร้อมกันไหนดิ สดสดคาเตา
ครับผม ครับผมครับ
ผมสนใจนี้อย่างเดียวครับผม
กินเป็นบ่ กินเป็นบ่นี่ ย่างสดสด
เอาก็ดีสาวแต่บ่ฮ้อนเนาะ
อากาศริมทะเลครับ
อืม
จวด คือเก่า อ้าปากไปนี่
ยังจะไปท้าอ้ามาตู่มันสิจับมันได้
ไปยัง
เอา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 ถาด หอยมาลูกพ่อจะแกะให้ แกะเลยนะกินเลย นี่ก็กินเลย ง่าย
สดสดจากเตา
ตื่นสามารถซุปปีสู้เทื่อมันจะมีซุ้ม ซุ้มมาเอาป่าอยู่น้ำ
ริมชายฝั่ง
เออ
ริมนี่บ่
เออ
ปลายัง
ป่ายังหูจักน้ำกระเจ้าเป็นความ
ว่านเอาบ่
ซุ้มมาเบิงกับมาเบิง
หอยสดๆบ่ต้องบ่ต้องพึ่งน้ำจิ้ม โอ้ยโชว์โชว์โชว์กล้องครับมาเลย หวานเจี๊ยบเลย
น้ำจิ้มเลย
สดๆจาก ทะเลครับ
เลยขนมครับ
หอย อืม
โอ้ยแต่เสียบให้เนาะ
<laughs>
<laughs>
หยุดหอย
กินไปแต่เสียบให้